งานเลี้ยงใกล้จะเริ่มแล้วนะคะ โน่กำลังจะดีเลย เดี๋ยวนะคะ และกันแล้วละกัน
ตีหนึ่งกลับบ้าน
อาหารของเรานะคะ โอ้ยใครขนกล้วยมาเนี่ย <laughs> ยิ้มไว้นะคะ ยิ้มไว้นะคะ ยิ้มไว้ บายวันเล็กกันเล็กกัน โอ้ my god ขอบคุณค่ะ โอ้ my god เล็กกันอยู่แล้ว ว้ายพี่นี่ยังทำยังสวยเลย
ถ่ายวิดีโอเหรอ
מה יפה של... נו. יאללה. קדימה, קדימה. <laughs> וואו. Happy birthday. וואו, וואו, וואו.
เอาใหม่ใหม่จุดเทียนใหม่จุดเทียนใหม่
เอามาจุดใหม่แล้วใหม่จุดใหม่จุดใหม่ มดป่ามดป่า จุดได้จุดได้จุดซะหน่อย
อย่าไปยืนบังให้
ให้นางเป่าซะหน่อย
อะไรพอ
มากเลยอ่ะ ไม่ได้หรอกค่ะ ยังไงมันก็ไม่ได้
มีลมมันมีลมมันจุดมาได้โอ้ดูอดัมทำหน้าที่ลูกที่ดี
אדם,
Happy birthday to you มันเศร้าไปไหมพี่
Happy birthday to you.
Happy birthday to you Happy birthday.
Happy birthday
Happy birthday
ขออธิษฐานก่อน อธิษฐาน
מה נעשה?
อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อนแล้วเอาไว้เป่า
เอามาอีก
ทุกอย่างแล้ว
อยากได้อะไรก็หาเอานะหนู
เอา
เอาเองนะหนูตาโต
มีหมดแล้วเนาะ เอาต่อที่เพลง
ย้อยอยู่ในฟองขวาซ้ายขวาไม่เยอะ
เราต้องต้องบังแสงไฟ
ตัวดาลาบา
ฉันไม่ได้โยกในฟอง ไม่ใช่ป๊อกบ่อยถูกด้วย